กรี๊ดทั้งวงการในที่สุดหมากปริญขอคิมเบอร์ลี่แต่งงานแล้วจ้า ในที่สุดก็ได้เห็นโมเมนต์ที่ทุกคนรอคอยจริงๆสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มหมากปริญที่ควงคิมเบอร์ลี่ไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์พร้อมกับคู่ของณเดชน์และญาญ่าซึ่งหลายคนก็จับตามองว่าอาจจะมีโมเมนต์เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานของสองคู่นี้และในที่สุดหมากปริญก็ได้คุกเข่าขอคิมเบอร์ลี่แต่งงานแล้วจ้าโดยทางด้านหมากปริญได้โพสต์ภาพหวานสวมกอดคิมเบอร์ลี่ที่ในนิ้วสวมแหวนเพชรเม็ดโตลงในอินสตาแกรมประกาศข่าวดีว่าพร้อมสละโสดแล้วพร้อมแคปชั่นว่าใช่ครับผมพร้อมแล้วและเราพร้อมแล้วและทางด้านสาวคิมเบอร์ลี่ก็ได้โพสต์ภาพโมเมนต์หวานๆพร้อมแคปชั่นตกลงแต่งงานเรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่ทุกคนรอคอยและร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่จริงๆที่ในที่สุดวันนี้ของหมากและคิมเบอร์ลี่ก็มาถึงแล้ว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ